อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car วันนี้นะครับลูกค้ามากับรถ New Honda Civic โฉม RS ตัว top นะครับ ลูกค้ามาเลือกติดตั้งนะครับ เป็นพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ ตอนนี้เราก็ทำการดูดฝุ่นให้ลูกค้าอยู่นะครับ ลูกค้านะฮะเลือกเป็น นี่เลยนะครับพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ เลือกเป็นสีดำเดินด้ายแดง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าออกมาจะสวยงามขนาดไหนกัน โอเคครับ อ่า โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งพรมปูพื้นในรถ Honda Civic นะครับโฉม RS หรือว่าโฉมตัว top เลย นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าเลือกนะครับ เป็นพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ เลือกเป็นสีดำเดินด้ายแดง นะครับ สวยๆ เข้ากับรถโฉม RS ตัว top ตัวสปอร์ตอย่างนี้เลยนะ ข้างในนี่ก็พอได้พรมสีดำด้ายแดงของ QJ เข้าไปเนี่ยยิ่งสปอร์ตเข้าไปอีก นะครับนะฮะนี่ในส่วนของคนนั่ง ด้านข้างนะครับ แถวสอง นะครับ ชิ้นใหญ่ตัดเต็มๆคานกลางขึ้นสูง บางรองน่องอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้าย นะครับ แผ่นใหญ่เต็มๆ ต้องบอกก่อนนะครับ Civic โฉมนี้จะมีโฉมธรรมดากับโฉม RS ก็คือตัว top จะมีข้อแตกต่างกันนะฮะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็แจ้งรายละเอียดมาให้ครบถ้วนนิดนึง เพื่อกันความผิดพลาดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมกันต่ออีกข้างหนึ่งครับฝั่งคนขับ โอเคครับ นี่ในส่วนของฝั่งคนขับนะครับ ข้างในนี่สอดลึกสุดซอยนะครับ บังถึงจุดที่วางพักเท้า เบรกคันเร่งเหยียบได้ไม่มีค้ำแน่นอน ขึ้นขอบขึ้นค่าสูงสูงฝั่งคนขับจะมีแผ่นรีดร้อน นะครับ กันลื่นให้ นะครับ แล้วก็นี่ในส่วนของด้านท้าย ด้านหลังอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ชิ้นเดียวกันกับด้านนู้นเลยนะครับ เย็บเป็นชิ้นเดียวเลย นะครับพรม QJ นะครับ ย้ำทำจากหนัง พี ยู ตัดทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนา สิบสาม มิลไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ แจ้งรายละเอียดเข้ามาสอบถามได้นะครับ รายละเอียดทิ้งไว้ด้านล่างอยู่แล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่ครับว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันอีก โอเคครับ ขอบคุณครับ